ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ท่านที่ต้องการวิทยุ ยู เอส บี หรือ ซี ดี ธรรมะเสียงอ่านโดยเพ็ญศรีอินทรทัตไปฟังทบทวนโปรดติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง หก แปด ได้ตลอดเวลาค่ะ